แกนโลกดูเหมือนจะห่อหุ้มด้วยโครงสร้างโบราณที่คาดไม่ถึง นักวิทยาศาสตร์ได้เย็บแผนที่ที่มีความละเอียดสูงที่สุดของธรณีวิทยาใต้ซีกโลกใต้เข้าด้วยกัน เผยให้เห็นบางสิ่งที่ไม่เคยถูกค้นพบมาก่อน นั่นคือ พื้นมหาสมุทรโบราณที่อาจโอบรอบแกนกลาง ชั้นที่บางแต่หนาแน่นนี้อยู่ลึกลงไปใต้พื้นผิวประมาณ สองพันเก้าร้อย กิโลเมตร หนึ่งพันแปดร้อย ไมล์ ซึ่งแกนนอกที่เป็นโลหะหลอมเหลว หมายถึงชั้นหินปกคลุมด้านบน นี่คือขอบเขตแกนกลางเนื้อโลก การทำความเข้าใจสิ่งที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเราอย่างถ่องแท้ ในรายละเอียดมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มีความสำคัญต่อการศึกษาทุกสิ่งตั้งแต่การปะทุของภูเขาไฟไปจนถึงการแปรผันของสนามแม่เหล็กโลก ซึ่งช่วยปกป้องเราจากรังสีดวงอาทิตย์ในอวกาศ ซาแมนธาแฮนเซน นักธรณีวิทยาจากมหาวิทยาลัยอลาบามา กล่าวว่า การตรวจสอบแผ่นดินไหว เช่นของเราให้ภาพความละเอียดสูงสุดของโครงสร้างภายในของโลก และเรากำลังพบว่าโครงสร้างนี้ซับซ้อนมากกว่าที่คิด แฮนเซน และเพื่อนร่วมงานของเธอ ใช้สถานีตรวจสอบ สิบห้า แห่งที่ฝังอยู่ในน้ำแข็งของทวีปแอนตาร์กติกา เพื่อทำแผนที่คลื่นไหวสะเทือนจากแผ่นดินไหวในช่วง สาม ปี วิธีที่คลื่นเคลื่อนที่และกระดอน จะเผยให้เห็นองค์ประกอบของวัสดุภายในโลก เนื่องจากคลื่นเสียงเคลื่อนที่ช้าลงในบริเวณเหล่านี้ จึงเรียกว่าโซนความเร็วต่ำพิเศษ เอ็ดเวิร์ด กาเนโร นักธรณีฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยแห่งรัฐแอริโซนา กล่าวว่า การวิเคราะห์การบันทึกคลื่นไหวสะเทือนจากทวีปแอนตาร์กติกาพันครั้ง วิธีการสร้างภาพความละเอียดสูงของเรา พบโซนผิดปกติบางๆของวัสดุใน ซี เอ็ม บี ทุกที่ที่เราสำรวจ ความหนาของวัสดุแตกต่างกันไปตั้งแต่ไม่กี่กิโลเมตรถึง สิบ กิโลเมตร สิ่งนี้บ่งชี้ว่าเรากำลังเห็นภูเขาที่แกนกลาง ในบางแห่งสูงกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์ถึง ห้า เท่า นักวิจัยระบุว่า ยู เอ วี ซี เหล่านี้น่าจะเป็นเปลือกโลกในมหาสมุทรที่ถูกฝังอยู่เป็นเวลาหลายล้านปี ในขณะที่เปลือกโลกจมลงไม่ใกล้กับเขตมุดตัวที่รู้จักบนพื้นผิว โซนที่แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัวดันหินลงมาภายในโลก การจำลองที่รายงานในการศึกษาแสดงให้เห็นว่า กระแสการพาความร้อนสามารถเปลี่ยนพื้นมหาสมุทรโรนไปยังสถานที่พำนักในปัจจุบันได้อย่างไร การตั้งสมมติฐานเกี่ยวกับประเภทหิน และการเคลื่อนที่ตามการเคลื่อนที่ของคลื่นไหวสะเทือนนั้นค่อนข้างยุ่งยาก และนักวิจัยก็ไม่ได้ตัดสินทางเลือกอื่น อย่างไรก็ตาม สมมติฐานของพื้นมหาสมุทรดูเหมือนจะเป็นคำอธิบาย ที่เป็นไปได้มากที่สุดสำหรับเหล่านี้ในตอนนี้ นอกจากนี้ยังมีข้อเสนอแนะว่า เปลือกมหาสมุทรโบราณนี้ สามารถพันรอบแกนกลางทั้งหมดได้แม้ว่ามันจะบางมาก แต่ก็ยากที่จะทราบแน่ชัด การสำรวจคลื่นไหวสะเทือนในอนาคตควรจะสามารถเพิ่มเติมในภาพรวม วิธีหนึ่งที่การค้นพบนี้ สามารถช่วยนักธรณีวิทยาได้ก็คือ การค้นหาว่าความร้อนจากแกนกลางที่ร้อนกว่าและหนาแน่นกว่านี้ขึ้นไปบนเนื้อโลกได้อย่างไร ความแตกต่างในองค์ประกอบระหว่างชั้นทั้งสองนี้มีมากกว่าระหว่างชั้นหินที่เป็นของแข็งกับอากาศที่อยู่เหนือชั้นในส่วนที่เราอาศัยอยู่ แฮนเซนกล่าวว่า งานวิจัยของเรานำเสนอความเชื่อมโยงที่สำคัญระหว่างโครงสร้างโลกระดับตื้นและระดับลึก และกระบวนการโดยรวมที่ขับเคลื่อนโลกของเรา